สบายดีพี่น้อง พอกับช่องน้องมินนี่คือเก่า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดหมักไว้เนาะ หมักใส่ตู้เย็นไว้ก็หากเอาออกมาปิ้ง สุกไปแล้วสองไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้กาจับแล้ว
แล้วมันต้องเฮียนนะวะ
อืมกำลังกินข้าว
เออมันนี้มันบอกว่าเงินได้มันนี่
หมอสิแล่นขึ้นรถแล้วมาทิ้ง
อืม
<coughs> ถ้าลงมาคันขึ้นก็ลงมาประเทศมาทิ้งว่ะประเทศสิแวหันค่าอยู่มันว่ะ
มาบนแม่นะ
ใส่พริกแห้งค่ะ ขอจองหน่อยร้อย
ใครเลยกินนางเค็มวะ
ร้อยหาจองให้แม่นะคนหู จองเลย
หมดจะมันควงเนาะ ส่งเขา
เวลา ลูกไปเอิ้นพี่ใส่มะกอกพี่น้องเอ้ย เก็บมาเมื่อวานแหละ
เอาเป็นห้อง
จังแซ่บ พริก ตำบักหุ่งยามเช้า
บอกดีๆมวน
ไปกินไปชมความแม่ใหญ่
กินช่องทางยังไง
มาไว้เด้อมากินข้าว
อ๋อคือเขา
เอาดีๆ มาไว้เด้อ
มาไว้เร็ว
มากินข้าว
เอามา เอามาห้องไม่ได้ อ้าว ตกตัว
ใส่มะกอกก็จะเป็นสีแหละๆพี่น้องเอ้ย ร้อยสองอย่างนี่หนูหน่อยวะถามแม่ว่าสองอย่างนี่บอกว่าสันเบิดเท่านี้ว่าสัน
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่านเด้อกินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง เมนูก็สิมีตำบักหุ่งป้า
สบายดีป้าลุงสุดหล่อ
กินมาค่ะ
ป้าหมูไปโรงเรียนเด้อค่ะ
ไก่นี่บ่ไก่เถาตัวนี้นี่อืม
เอิ้นป้าลุงไหมลูกจะแม่นบ่สบายดีป้าลุงอยู่
มาจะไปลุงละ
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวนำหนูนะเออ
ที่จะให้อยากไปโรงเรียน
หึแล้วก็
ไปกินข้าวกันแล้วเอ้ย
ฮะ
เอาเงินไหนเด้อ
อยากไปโรงเรียนนั่นได้กีตาร์ยังติบอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นมาหมดล่างหน้าอยู่ไปโรงเรียนน่ะ
แรงพันช่วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกงพันเถอะนะ
แปลงละ
กินกับข้าวนะพี่ว่านางเมียลุงที่ไหนดังนะ
เออ
เอิ้นไปซินเอิ้นไปซินงูนะ
แม่ยายกินข้าวแล้วมาตามหมดกินมั้ย
กินเงินที่ไหนแล้ว
เออ
เดี๋ยวขอ
โอเคไปกับปงตุกก็มา
ใส่ข้าวนั้น
คนก็กำลังมา
คือคือยังว่ามีแต่แม่ก็ร้อยกับอันพอสู้นะ
โนคนกำลังมาหกเจ็ดคนสิบคนแล้วป่ะจ๊ะ
ว้าจ้ะ
มาเลย
มาเลย
เอกตา
เป็นสิบแล้วแหละ
มาเร็วจัง
พระเจ้าพามือเกี่ยวเข่ามัดเข่าป่ะจ๊ะ
เออมาใส่อะไรเมื่อบ่
คือว่าเอาซื้อนี่นะ
ไปลำเพื่อนให้
อย่ามา
มามาคอยสิป้อน
ใหญ่แล้วยกขาแล้ว
เอาแต่โตเอาแต่โตดำๆหน่อยได้
เฮ้ย
ไม่ใช่เขาลุงอร่อย
ยกขาเลย
สบายดีพี่น้องปลามาเป็นอ่ะ
เออดังแล้วดังแล้ว
สู้เสียนไปอยู่หน้าสู้กินนะสู้เอ้ย
อืม
มาเด้อพี่น้องปิ้งยังอันนี้ปะเป็ด
เปรต
ปลาเตปิ้งเป็ดตำมะฮุงบะมี
เป็นแบบทำลาย
จะเอาปีกไก่กับ
ปิ้งเป็ดอืม
บินเป็ด
โด เขาลุงด้วยสัก ลอย
แม่เสียว่ามาซื้อหมูซอยนี่เด้อ แบ่งให้ข่อยใช้ในเงินเจ้านะ
เธอว่า ยาย
บ่มีของเงินสีแดงเลย
แม่น
ลูกเก้า
จุกเลยเดี๋ยวนี้
จุกแล้วจ้า บัตรเติมเงินก็สิเบิดเพราะบัตรเติมเงินล่ะนี่
ก็จะว่าเฮ็ดกันบ่ สมัครมันตัด
เนี่ยนะ
เฮ็ด
จะมาอย่างนะ
จับ
จะมาตัวเอสนะ
เอาเห็นผลนี่
เอาเถอะ มันก็เก่งฮะ อืมจะ
มันบ่เห็นมันก็มันสิบ่เห็นภายใน
อืม
ทั่วโลก
เฟซบ่ป่ะ
ขึ้นตู้อีน่ะมันตัวภาษาอังกฤษน่ะมันจากตัวซิมพูน่ะ
มาเด้อสิ
อืม
ง่ายๆเราดู เรื่องพูด
มันก็บอกเก่งเลยเนาะ
โลกเนาะ
เขาจะเป็นอยู่
เขาบอกก็เรา
เอานางบ่ล่ะเอานางบ่เลย
เอากินหน่อยมีหน่อยมาก
รีบมา
ไอ้นี่เรื่องอย่าง
เออมันรีบมา
นี่ปลาทอด ตรงนี้หน่อย
ลอง
ลองบ้าน
ตรงนี้ปลาทอดลูกกินหน่อยกินเขา
เออ เออเอาไว้ก่อน
มันหนาโพดบอก
คนจับมันเอง มันเอง
เดี๋ยวจับเรียนลูกเข้าไป มันสุกแล้วมันแนวมัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งใส่บักกอกครั้งแรกของปีแล้วนี่ กอกเป็นเลย
ไม่อะ
ด้วยมันคืออยากเก็บผักว่ะ
ล้างมือ
ผักแพรวเนาะเอ้ยบ้าง ผักแป้ง
เอาหมูมาใส่อีกเลย
อยาก
เอามาเอาออกมา ออกมาเฮ้ย
แซ่บ
เธอกินข้าวด้วยป้าลูก
ไม่ควรกินหมูจุ่ม
เออกินโลด เธอกิน
กินข้าวอยู่ยังอยากมาอย่างนี้
มึงอยากแล้วมึงสิซื้อมากินก่อน อยากกระซื้อกิน คือเปื่อนแท้สบายดีป่ะลุงสบายดีลุงป้าคือบ่เห็นมีพักบ่เห็นมีบ่วงโอ้ยบ่สู่อินเลิฟเลยอินเลิฟมันยังหูแล้วของคู่กันแต่งผ้าขาวต้องมีบ่วงมันว่ะ
เอิ้นทอดลองลอยลงกินหน่อยนะ
หากินตับหวานไม่ไหวเนี่ยเฮ้ยเหยียบเกียร์ม้าแน่หมอกำลังเห็ดตับหวานอยู่พี่น้องโอ้ยแสบตาเด้ <coughs> มาดองคลิปอาทิตย์หนึ่งเลยส่องทำไมผ้าแสบ
อืม
แกะผักปันยัง
เป็นกระบะกะเพราป้าอยากกินมันไม่ใหญ่นะลูกเร็วเอากระลุงฮิปนะ
ไม่ปิ้งเป็ดดิบเนี่ยมึงก็มากินดิ <coughs> มา
ได้ที่บุซุ
ดึงเอาไว้ให้มันกิน
แม่ต้าน่ะเหยียบร้อยเมื่อวานเนี่ยเห็นแบกเสียมไพ่ของ
ไปจะเก้าโมง
ขุดกบบ่
หาโมงจะมา
อืม
อ่า
ตามซีรีวิวเบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปแต่เก้าโมงหาโมงแรกจะมา
คุณแล้วก็หน้าลูกสะใภ้บ่
น่าลูกจะพาย
มันนี่สิพาลูกสะใภ้ขึ้นเมือง
อืม
ไปถ่ายรูปดิสอันติดอันทำไมกลัว
ใส่กันไปน้ำบอง
เฮ้ย
ต้องคนไม่อยากเขาเนาะ
เธอบ่มาเขาเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ได้เป็นมาสมอ
เอ้ยเผือก
มาเฮ้ยของอร่อยมาแล้ว
อืม
บวงบวงค่ะเอานุ่ม
ขึ้นเลย
อืม
อิ่มแล้วเหรออืมอิ่มแล้วบิดเลย
อย่าเลยอย่าไว้แค่น่ะ
โอ้
นี่คืนนี้ร้อยกี่หน่อยอย่าเร็วจังบัดอยากจะกิน
ก็ไม่นอกก็ไม่นอกเกี่ยวเขาเนี่ยคนงานเขาลายอยู่เขาว่างลายเหรอ
กินข้าวเช้าพี่น้องจ๋า
อืม
น้องเต้ก็ว่างลายแล้วเขาจะเอาเกี่ยวแล้วปะนะ
บ่เผาเกี่ยวเลย
มาเร็ว
เนาะ
คนเจ้าผม
วิทย์พายุก่อนว่ะแบบเสี่ยงนะเว้ย
แต่แม่สั่งมาแล้วว่าห้ามเกี่ยวถ้าฝนไม่หยุด
อืม
พอดีแหละกับข้าวสุก
อืม
โอเคมันสุกขาว
พยากรณ์อากาศว่าวันที่หนึ่งฝนจะตกอีก
อืม
ขอพาย
พยากรณ์พยาทายบอก
อืม
ว่ากำลังพอดีกิน
ใหญ่กว่านี้ก็บ่แม่นละกิน
ถ้าใหญ่กว่านี้แล้วมันก็สิสิหกคมสิ
สิได้ลวกแล้วบัดนี้
คืน
เจ้ามันสิตดเงี้ยหุ่นดังเหรอ
อืม อืมบ่ใหญ่หรอก มันบ่แม่นผักแหน่เนาะ
มันก็อยากแง่เลย ถ้ามันใหญ่มันก็อยากแง่
ป่นปลาดุกพี่น้อง บ่ไปโรงเรียนติ เฝ้ากินเฝ้าไปอันนั้นเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นนายหยัง
นายงัวนายควาย
หืม
บ่
บ่
เจ้าเรียนจบแล้วเจ้าสิมาบริหารงัวบ่ หึ
ไปเลี้ยงหมูก็พอได้
หืม
ขายเหรียญ
ลงไปเลี้ยงอยู่ลุ่มพู้นอยู่กอกพู้น อยู่ข้างหน้าพู้นน่ะ
เจ้าบ่เลี้ยงหมูเจ้าจะเอาเงินใส่มาซื้อแนวกิน
ใส่สิบบอล
เอา
ถ่ายคลิปก็ต้องพอเจ้ามันสิรอดอยู่บ่ เจ้าก็เป็นซอยพอเจ้าถ่ายคลิป เลี้ยงหมูถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอยู่ตรงหน้าพวก อาชีพรักพอเขาหน่อย เลี้ยง เลี้ยงบ่ได้แล้ว
เว้าถึงเราก็อยากเลี้ยงอยู่เราก็ได้เนาะ โอ๊ะ
เรื่องนะ
เลี้ยงหมู
เดี๋ยวนี้มันตกแห้ง มันตกโควิด
อย่าไปหาว่าเลี้ยงหมูนะขนาดไก่ยังมันวุ่นเลย ไก่ก็เป็นแต่ไข่อึกกระถึกอยู่
ไก่ยังเอาบ่รอดเลยพี่น้อง
โอ้
ว่าสิจับไปให้น้องแก้นเลี้ยงอยู่
ไก่มาเลี้ยงปล่อยหมูแห้งแล้ว
มื้อหน้าก็ดอกสิจับมาต้นมันไข่นะ ไป
หมอ เราจะมันบอกไข่อยู่เลย
<coughs> เออซุ่มใหญ่ๆนะ ซ้ำนี้ซ้ำนี้
มันไข่มันนะห้างมันเลยนะ เราเห็นตัวได้
ตายโตแล้ว
อืม
ละครมันสุกอีตับ หนาวมึง <laughs> นอนยังหลบแอกคอ
อืม
แล้วก็ตะหวาน
เป็ดหวานนั่น
แล้วไก่
เมื่อวานแซ่บๆต้มข้าวเปียกนะ
อันซุ่มผู้กินน้ำลังเลย บริกินเลยมาน้ำ
ตัวอย่ามาว่ากับเองเฮ้ย
เที่ยงคืนโทรหาเองยังเฮ้ยเหรอ มาว่า ว่าโทรหาเขาจะได้หัวหมูว่ะ
เออเธอคือหัวใช่เสือหมู
เธอไปไปไปโพสต์ลงมันเฮาเบิ่งตอนหาทุ่มว่าสามชั่วโมงที่ผ่านมา
โพส
ก็เลยโทรหา
เขาคายหัวนะ
จ้ะ
เข้าไปหัว
ถ้าดู
มันสุดนะหู
ถ้าดูผมพอผมเห็น
อยู่บนนะเขาคายหัวแล้วรอดคือตัดหัวนะเมื่อเขาซื้อหัวนี่
อืม อืม
เห็นเล่าแล้วบีบคออีพอลูก
ยังไม่ให้ฉันพอ
อืมทำให้
อันมีสตรี
หมายถึงตอนแรกๆนั้น บ่เป็นหยังดอก ร่างกายกับมันมี
เจอแล้วก็ชอบ
อืม ยังอ่อนบ่พอนะ อืมตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
เบิดพักประถานหนึ่งนะ
อืม
อืมลูกกินหน่อยกินมันกินผักน้ำเอ้ยกินหญ้าน้ำ เป็นกระต่ายไง ว่าเราก็อยากเลี้ยงกระต่ายได้มินเลย
เซอร์
เราได้ยังเลี้ยงกระต่ายเลย เลี้ยงกระต่ายกินฮอดลิงลิง
ไอ้ลุงได้ถามอยู่ลุงจะเอาบอกกระต่าย มันมากัดหัวมันบอก กระต่ายเขา อยู่บ้านละวะ
มันก็เห็นเพื่อนมันอยู่
ลุงสิไปตลาดดงมานี่นะ ไปโรงเรียน
เออไปเลยเฮากะ เนาะไปเสียว
จะมา อืม เพื่อนรถ
อ่า
ไปว่าคือมาบ่เห่า หืม เอ้า
อีเผือก
บอกมามึงเอ้ยได้ยินแต่เสียง
เผือก
กำลังว่าไฟมาคือคือหมาบ่เห่า
มีหน่อยมา มากินข้าวไว้ ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดี